ทีนี้คุณผู้ชมครับในส่วนของประเทศไทยเราเนี่ยที่แน่นอนครับก็ถูกจับตาเหมือนกันนะว่าเราจะเร่งกวาดล้างเรื่องของเครือข่ายสแกมเมอร์ต่อยอดขยายผลได้มากน้อยแค่ไหนก่อนในนี้ก็มีการจับกุมไปบางส่วนล่าสุดเนี่ยยังคงขยายผลนะฮะสตม.นะครับไปรวบ จีนเทาเพิ่มเติมนะฮะแจ็คหยางคุณผู้ชมครับแจ็คหยางนี่ก็บอกเป็นหัวหน้าสั่งการเนี่ยตัวใหญ่เลยนะฮะระดับสั่งการในแก๊งเครือข่ายสแกมเมอร์แล้วก็มีการพยายามที่จะหลบหนีนะครับแปลงสัญชาติหนีโกงไปกว่า800ล้านบาทนะครับนี่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเรายังคงขยายผลนะครับล่าสุดไปจับกุมนายหยางหรือนายยังอายุ 41 ปีสัญชาติจีน ผู้ต้องหาสำคัญในคดีฉ้อโกงออนไลน์หรือสแกมเมอร์หลังจากที่สตม.ก็ได้เบาะแสว่าเจ้าตัวเนี่ยมาหลบซ่อนอยู่ที่ชลบุรีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับคือนายหยางเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อเป็นแจ็คหยางแล้วก็เปลี่ยนสัญชาติด้วยนะฮะจากจีนเนี่ยพยายามที่จะหลบเลี่ยงเปลี่ยนสัญชาติเป็นโดมินิกันเพื่อหลบหนีการจับกุมแต่สุดท้ายก็ไม่รอดอย่างที่เห็นเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลนะบอกว่านายหยางเนี่ยโดนซัดทอดมาจากผู้ต้องหาแก๊งสแกมเมอร์ที่โดนจับไปก่อนหน้านี้320 คนอีกทีหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยให้การว่าก็นายหยางนี่แหละเป็นตัวการสำคัญในองค์กรเครือข่ายตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่เมืองคากายันเดโอโรที่จังหวัดมินดาเนาของฟิลิปปินส์เขาบอกวิธีการหลอกลวงเหยื่อนะฮะก็คือส่งข้อความให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเล่นพนันออนไลน์ฮะ โดยจะให้เหยื่อในวางเงินพนันและก็ซื้อเหรียญเพื่อเอาไปเล่นพนันแล้วก็จะมีอุบายให้เหยื่อในหลงเชื่อในการบอกว่าเดี๋ยวได้กำไรนะแล้วก็เบิกถอนออกมาได้ปรากฏว่าก็อาจจะเหมือนเดิมฮะแรกๆก็ได้จริงได้จริงก็เอาลงเข้าไปเพิ่มเติมพอเหยื่อลงทุนมากขึ้นก็จะปิดแอปพลิเคชันหนีแล้วก็เอาเงินผู้เสียหายไปนั่นเองปัจจุบันเครือข่ายนี้บอกว่ามีผู้เสียหายเนี่ยกว่า600รายคิดเป็นมูลค่าความเสียหายนี่เกือบ900ล้านบาทแล้วนะครับ แน่นอนครับเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เราจะเห็นบทบาทของเกาหลีใต้นะฮะที่เขาก็เข้มข้นนะครับเอาจริงเอาจังจากประเด็นร้อนเรื่องนักศึกษาของเกาหลีใต้เข้าไปเสียชีวิตที่กัมพูชาสิงหาคมปีก่อนทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ก็กวาดล้างสแกมเมอร์นะครับส่งทีมเฉพาะกิจเข้าไปเลยนะครับซึ่งล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่าโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยแถลงวันนี้ ว่าคณะทำงานเฉพาะกิจนะฮะซึ่งเขาจะมีทั้งตำรวจมีหน่วยข่าวกรองเนี่ยที่เข้าไปร่วมกับตำรวจกัมพูชาสามารถควบคุมตัวแก๊งสแกมเมอร์ได้อีก26คนในกรุงพนมเปญของกัมพูชานะฮะโดยบอกว่าพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ก็อ้างตัวว่าเป็นอัยการบ้างอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ด้านการเงินบ้างแล้วก็ไปหลอกลวงเหยื่อให้เชื่อว่า คุณเนี่ยพัวพันกับคดีร้ายแรงคดีอาชญากรรมต้องโอนเงินมาให้ตรวจสอบโอ้นี่มุกที่เราโดนบ่อยๆนะในบ้านเราเนี่ยก็โดนเหมือนกันใช้มุกนี้เหมือนกันไปหลอกเงินจากคนเกาหลีใต้นะฮะ165คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 26,700 ล้านวอน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ 576 ล้านกว่าบาท นอกจากนี้ก็ยังพบว่าเหยื่อเนี่ยมีผู้หญิงเนี่ยตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก แล้วก็ยังถูกบังคับให้ถ่ายคลิป หรือถ่ายภาพโป๊เปลือยอีกด้วยนะฮะโฆษกทำเนียบเกาหลีใต้บอกว่าเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ไม่เพียงแค่เข้ามาขโมยเงินจากคนทั่วไป แต่ยังฉวยประโยชน์จากความเปราะบางของเหยื่ออย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับทำลายชีวิตของผู้ตกเป็นเหยื่อเนี่ยพังทลายหมดเลยที่สำคัญก็คือชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อมากมายรวมอยู่ในนั้น ดังนั้นหลังจากการตรวจพิสูจน์สัญชาติของบรรดาแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้อย่างละเอียด ทั้งหมดยืนยันว่าจะต้องโดนส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่เกาหลีใต้นะครับ ส่วนคลิปของบรรดาเหยื่อเนี่ยเขาก็ต้องคุ้มครองนะฮะคือทางรัฐบาลเกาหลีใต้ก็รับปากว่าจะพยายามปิดกั้น เพื่อไม่ให้มีการส่งต่อคลิปต่างๆ ที่สร้างความอับอายให้กับเหยื่ออยู่บนโลกออนไลน์ในขณะนี้ต่อไปนะครับ